สวัสดีค่ะพบกับช่อง Play Game with Endah นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Easy obby นะคะเอ้ยน่าเป็นเด็กหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาหา game กันเถอะนะคะอันนี้ game นี้นะคะ Easy obby นะคะแบบนี้ นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยอันแรกนะคะ กระโดดนี้กันเถอะมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมาเดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันเถอะวันนี้ง่ายมากเลยนะคะเอ็นด้าเป็นเด็กโกงได้เลยนะเนี่ยมาเอ็นด้าจะเล่นเลยไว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 คุณจะมาเล่นฉันฉันฮ่าฮ่าอันนี้เป็นสายรุ้งเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราหยุดนะคะ มันก็จะหายไปแล้วเอ็นด้าจะเดินไม่ทันนะคะมาเดี๋ยวคุณสิเขาจะเดินทันได้ไหมอาจจะเดินทันนะคะ อาจจะเดินชันไม่เท่าฉันใช่ไหม เดินทันหรือเปล่า ฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันมาเล่นอันนี้กันนะคะ อาจจะไปเป็นกำแพงสายรุ้งที่มันเป็นซิกแซกนะคะมาเดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันนะคะ แล้วก็อันนี้เราเดานะคะ อาจจะเป็นอันนี้เออถูกต้องด้วย สีเขียวใช่ไหมสีฟ้าใช่ไหมสีแดง เออถูกต้องด้วย <laughs> เอ้ยตกด้วยตายเลย ปิดเสียงเบาหน่อย ตอนนี้แล้วก็พอแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเดินอีกครั้งนึงนะคะ อันนี้เป็นสายรุ้งนะคะแบบนี้จะเป็นสายรุ้งทุกอันเลยอ่ะเอ็นเอ็นด้าคิดว่าเอ็นด้าจะง่ายเกินไปไหมอันนี้ไม่เอ็นด้าไม่มี เอฟ ซี มาป่วนนะคะ เอ็นด้าเป็นแบบง่าย easy มาก ใครอยากเล่นกับเอ็นด้าก็มาได้เลยนะคะ game นี้ง่ายมากหรือว่าใครอยากเล่น game แบบ game ที่เอ็นด้าเล่นสนุกสนุกสนานก็เล่นได้นะ ตายตลอดเลย <laughs> มัน easy อยู่นะคะ แต่เอ็นด้าเคยเล่นอยู่เอ็นด้าเคยแบบเล่นแล้วไม่ตายสักกลางหนึ่งเลยกลางหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้หายไปด้วย You and me is boy a the hundred mile เฮ้ย ต่อต่อไปนี้จะเป็นแบบไม่ได้อะไรนะคะอันนี้มันเป็นเหมือน สี ไล่ไปดำถึงอันนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเอ็นด้าไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร ยาโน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 ยา แล้วก็ต่อไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา มา อะไรนะ กระโดดเมื่อกี้นะคะอุ้ย วันนี้เอ็นด้าตกใจหมดเลย ต่อไปนะโอ้ยนี้เอ็นด้าเอ็นด้าจะกระโดดเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า กระโดดมันก็ช้านะ แต่ไม่เป็นไร จ้ะ โอ้ยตายด้วยเอ็นด้าเหลือแค่หัวเลย <laughs> หัวเอ็นด้าตกลงไปบนโลกตาตีดาตีดาตีดูปัตตีดูโอเคต่อไปนะคะ เราจะมาโอ้ยโอ้ยตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา กระโดดตรงสายรุ้งกันนะคะ ต่อไปเรามันต้องเดาอีกละ เราตายด้วยคิดนั่งเงียบๆหน่อยต่อไป โอ้ยตายด้วย สีอะไรก็ไม่รู้ทำให้เอนด้าตายนะคะเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองตาตายใช่ไหมด้า ต่อไปอันนี้มันหายไปไหมหายไปด้วย มันเป็นโลกนี้มันต้องฆ่าฉันด้วย <laughs> เอนด้าจะเล่นเกมนี้มันสนุกดี อ้าวเกมนี้มันโอ้โหเอนด้าตาลายมากลายมากลายมากนะปวดตามากเลยโอ้ใส่ลุงมันตาลายมากเลยเนาะกระโดดกระโดดกระโดดกระ ได้เหลือแค่ซีกตัวหนึ่งสองสามเดินแค่เนี้ยแค่นี้ก็จบแล้วเออ เดินตรงๆแค่นั้นโอ้ยกระโดดทำไมเนาะ จะบอกนะว่าหายไปด้วย มาสไลเดอร์นี้นะว้าวแดงแดงแดง น่าเดี๋ยวเราอุ้ยอันนี้ ดึบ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 เขาตายตรงไหน ตายตรงโน่นเลยเหรอ โห ตอนนี้นะคะเรามาเดินตรง อะไรใส่ลุงนะคะจะไม่ได้ชื่ออะไรแต่ว่าอันนี้มัน อันนี้มันง่ายมากเลยนะคะ obby อะ obby อันนี้มันง่ายมากเลยถ้าเกิดเอนด้าเจอแบบยูทูบเบอร์นะคะเอนด้าจะแบบ ขอขอเป็น เอฟ ซี ได้ไหมคะอันนี้เพราะว่าเอนด้าเอนด้าชอบช่องนะคะช่องหนึ่งนะคะ ช่องหนึ่งเขาเอนด้าแบบแบบอยาก add friend พี่เขามากเลยแต่เอนด้าไม่มีชื่อไม่มีชื่อพี่เขานะคะเอนด้าลองพิมพ์ไปแล้วมันไม่ได้นะคะถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะ เรามาอัดคลิปให้พี่เขาดูก็ได้ <laughs> โอ้ยโอ้ย ตายเลยไม่น่าหยุดเลย ฉันตายเลย อ่าตาดาตาโดตีดูตูดู ตูตูดูตูดูดูตูดูดูดูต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 ูดู โอ้ยกดผิด <laughs> ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามากระโดดสีเหลืองเหลือง square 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 เค เราจะพูดอะไรที่ไม่รู้เรื่องนะคะ ต่อไปจะเป็นเหมือนวงกลมสายรุ้งนะคะอันนี้จะเหลี่ยมเหลี่ยมวงกลมวงกลมนะคะ อันนี้มันสนุกมากเลย <laughs> อันนี้มันสนุกมากๆเลยนะคะ เกมนี้เอนด้าคิดว่ามันสนุกที่สุดแล้วอะค่ะ อันนี้มันแบบจะขยับด้วยนะคะไม่รู้ ขยับไหมนั่นไม่ได้ขยับนี่ว่านั่นมันไม่ได้ขยับด้วย มาเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ย โอ้ยตายที่เจ็ดอีกแล้วไหมนะทำไมถึงฉันต้องจ่ายที่เจ็ดด้วยวายวาย นะ โหอันนี้ด้าต้องทำแบบนี้นะคะเพราะว่าเอนด้าจะแบบ ง่ายมาก โอ้ยเห็นพระจันทร์ไหมคะ เห็นใช่ไหม เห็นพระจันทร์ตรงนู้นใช่ไหม อาจจะเห็นนะคะแต่เอนด้าเห็นนะ เฮ้ย ถูกไหม เออถูกด้วย ขวา จีต่อจีบลงมาเรียบแช่วับตุ๊กแกใต้วับปิดประตูดังปังโอ้ยผิด ไม่นะ เหลืองเหลืองหมูเหลือง ก็เดินโอ้ตาลายมากเลย โอ้ใส่ลุกหมดเลยนะเนี่ย ตอนนี้ด้ากำลังสับสนกับสายลุงอยู่เว้ยเดินทั้งหมดนี่มันก็เป็นสายลุงอะลาลาลาดาดา sunshine a little bit of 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 sunshine ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่วงกลมแล้วนะคะวงกลมสีเหลืองโหอีกนิดเดียวเราก็จะใกล้ถึงเส้นชุยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เส้นชัยแล้วนะ ค่ะ เอนด้าจากผู้เป็นเกมเมอร์นะคะเอนด้าเอนด้าโตขึ้นไปอยากเป็นเกมเมอร์นะคะแต่ตอนนี้ด้า ฝึก อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะมันสนุกมากมากเลยนะคะ game นี้นะคะมันมันชื่อว่า Easy Obby เอนด้าพูดไปแล้วดีกว่า เกมอัน game นี้นะ เอนด้าคิดว่าเอนด้าเล่นคล่องที่สุดแล้วนะคะ เออเกมเออเอนด้าชอบเกมแบบ obby นิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้ชอบเยอะมากเท่าไหร่เท่าไหร่ไหม เท่าไหร่เท่าไหร่คือเท่าไหร่เออเท่าไหร่ <laughs> เอนด้าชอบแกล้งคนดูเนาะ ไม่เป็นไร ต่อไปเป็น ที่สีแดงนะคะมันจะช่วยขึ้นไปอ่ะขึ้นไปแล้วก็ลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงอ่ะมันอุกสายอูคูเลเล่แล้ว โอ้โหโนโตโกติอาโน เย่ กลัว เออกลัวตกตายแน่นอนเลย ไม่มีใครเบียดแล้วเราตายได้ไงเดิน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  กลัว ว้ายคูณกับบวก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 คูณคูณกับบวก ตืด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 โอ้ย ตาย ตืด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 โอ้ย ตายอีกแล้ว ตืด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 เฮ้ยสีโอ้ย ไม่ชนะแน่นอน มันไม่ผ่านแน่นอน ชิบ ชิบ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  ชิบ ชิบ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  yes กว่าจะผ่าน โอ้ กว่าจะผ่านเนาะ เยอะกว่าจะผ่านได้คือโหอันนี้ ทำไมถึงฉันไม่ผ่านอีกแล้ว ฉันต้องผ่านสิ ฉันต้องผ่านโอ้ย ผ่านไม่อยากเล่นแล้ว โอ้ย ท้อแล้ว ท้อแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวท้อแล้วไม่เอาดีกว่าไม่เล่นไม่เล่นก็อุตส่าห์มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่โอ้ยตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ย เกือบจะลงมาได้แล้ว เย้โอ้ย ตืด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  yes ก็ ไม่ได้อะไร หนูอยากมีมีเพื่อนเป็นพี่ลิต้า แต่ว่านะคะไม่เป็นไร นะคะ ตอนนี้นะคะมันสนุกมากมากเลยนะคะ ตอนนี้มันแบบ ตอนนี้น่าไม่รู้ว่าน่าผ่านมากี่นาทีแล้วนะคะ น่าดูเวลาแล้วโห โอ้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  เอนด้าต้องกระโดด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 ดีไหม เออ คือเอนด้าเดินตรง เดินแต่ตรงไม่เดินไปไหน เอนด้าเดินแต่ตรง จะไปเดินตรงแล้วเอนด้าจะหมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน โอ้ย เอนด้าเดินตรง ร้อย เดินตรง แล้วก็เดินตรง เดินตรงตรงตรง ไอ้ ตอนนี้ เอนด้าแบบตาลายแล้วตอนเนี้ย โอ้ยจะชนะเมื่อไหร่เนี่ย ตอนนี้นะคะเอนด้ารู้สึกว่าเอนด้าเริ่ม เป็น devil แล้วนะ เอนด้าแบบโอ้โห ยากมากเลยมันยากสุดๆเท่าที่จะยากได้แล้วเฮ้ย เกือบแล้วเกือบเกือบ ผ่านได้ไงถามคนอื่นมาสั่นด้วย สั่นด้วย อ่ะ เฮ้ย ตอนนี้นะคะ ตาลายไปหมดแล้วขี่ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ก็ยังได้ เราไปเอาที่ยากๆทำไมถึงไม่เอาที่ง่ายๆ สีเหลือง เฮ้ย ว้าวว้าวแล้วไปถึงแล้วเลยว้าวนี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร ไม่รู้ โอ้ เฮ้ย ไปเกิดตรงไหนอ๋อ ดีใจด้วยที่ฉันได้มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะไปต่อถึงสุดตรงนู้นเลย นะคะ ตอนนี้นะคะแอนด้าจะต้องแบบเอ้ยเหลืออีกไม่ไกลนะคะแอนด้าจะตายเพราะอันนี้นี่แหละ อืมแอนด้าไปสีฟ้ากันแหละสีฟ้าอาจจะง่ายกว่า นี่ง่ายจริงๆด้วย เดินต่อให้เรื่อยๆห้ามไปโดนแสงสีชมพู นะคะ ตอนนี้เอนด้าคิดว่ามันแบบ ง่ายมากเลยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มันง่ายสุดๆเลยตอนนี้เอนด้านำปะเนี่ย เฮ้ยกลัว เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย กลัว หนึ่งหนึ่ง สองสอง โอ้ย โดนแค่นิดเดียวก็เป็นไรด้วยเหรอ หนึ่งหนึ่งสองสอง สามสามสี่ yes หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สั่นอีกแล้ว ไม่เป็นไร โอ้โหสนุกมากเลย game นี้นะคะ ใน game นี้มันไอ้นี่ได้ไหมเหยียบได้ไหมเฮ้ยเหยียบได้เดินตรง อาจจะนานนะคะแต่ไม่อาจจะนานเกินนิดนึงนะคะ game นี้สนุกมากๆเลยนะคะ อ่าฮะ แล้วก็ มีความบันเทิงนะคะคลิปนี้ ไม่รู้ว่าคลิปนี้น่าจะจบกับ game นี้ไหม <laughs> อะไรเนี่ยคลิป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 จึ๊บ จึ๊บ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  เดินไปก็ได้ ต่อไปก็จึ๊บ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  เดินไปก็ได้เนาะ โอ้ย เดินก็ได้เนาะไม่ต้องใช้มืออะไร เฮ้ยเราไปถึงไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะเอนด้าไม่ต้องใช้มือขวาเลยนะคะเอนด้าใช้แต่มือซ้ายนะคะ <laughs> เอนด้าใช้แต่มือซ้าย ว้ายว้ายต้องกระโดดแล้วสินะใช้มือขวาด้วยสินะ โอเค ต่อไปกระโดดกระโดด แล้วก็กระโดด กระโดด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 โอ้ โอ้ ไปทางไหนก็ได้ไปทางนี้ อ้าตาย โอ้ยตายเลยโอ้ย เมียนหัว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดถึงจุดหมายนะคะเดี๋ยวน่าจะปิดคลิปแล้วนะคะตอนนี้โอ้ย อุ้ยน่าจะตายตายเดี๋ยวนะ ไม่อยากตายเอีย ตอนนี้กำลังจะไอ้นี่นะมาค่ะ <laughs> กำลังจะไปถึงที่ ไอ้นี่แล้วนะคะเหลืออีกหลายด่านเลยแต่ไม่เป็นไร นะคะ ซื้ออยากซื้ออันนี้แต่ไม่ได้อะ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะสู้ๆตลอดนะคะ เดี๋ยววันด้าจะแบบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดีนะไม่ตกล่องอ่ะ ไม่ตกล่องด้วย โห ผ่านได้ไงเนี่ยแอนด้านึกว่าผ่านไม่ได้นะคะทุกคน บางทีแอนด้าจะอาจจะแบบ เออหยุดพูดนิดนึงนะคะขอก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ที่แบบหยุดพูดนะคะเพราะว่ามันแบบ <laughs> นะคะตอนนี้คือแบบ เฮ้ยกำลังไปถึงจุดหมายแล้วเย่ จะได้ไปถึงจุดหมายแล้วเย่ดีใจ เดี๋ยวนะไม่อยากแบบ โอ้โหกว่าที่น่าจะมาถึงได้เนาะใช้หลายวินาทีที่ผ่านมา นาทีแบบ สองนาทีแบบตอนนี้เวลาในชีวิตจริงนะตอนนี้มันสองนาทีแบบโห สองโมงแล้วกี่ทุ่มแล้วเนาะ ไม่รู้เลยว่ากี่ทุ่มนั้นนะตอนเนี้ย ตอนนี้มันตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่ไม่ใช่สายรุ้งแล้วค่ะมันเริ่มเข้าสู่เรื่องเรื่องลายตาแล้วนะคะทุกคน เอ่อตอนนี้น่าไม่รู้ว่าน่าไม่เมื่อยมือได้ไงคะมือซ้ายน่าไม่รู้ว่าน่าเมื่อยมือมือซ้ายไหม <laughs> ถ้าเกิดเกมนี้อาจจะแบบเมื่อยมือนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ โหยน่ากว่าจะถึงนะเฮ้ยน่าเหลือแค่กี่คนเนี่ย โหหลายคนเลยตอนนี้ โอ้โห น่าแบบ โอ้ยเมื่อย โอ้ยผมไปโดนสีฟ้าเฉยเลย เอ็นน่าจะเดินตรงนะคะไม่เดินซ้ายเดินขวานะคะ เอ็นน่าเดินตรงนะคะเอ็นน่าจะไม่เดินซ้ายไม่เดินขวา ต่อไปถึงเวลากระโดดไหมกระโดดเลยกระโดด กระโดด กระโดดกระโดด โอ้ย เอ็นด้าไม่ได้กระโดดเลย ดัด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 อุ้ยดัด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  ดัดดัด ดัด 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 ได้ไม่รู้โดนสีแดงได้ไหมแต่น้าก็ไม่โดนสีแดงไปก่อน อาจจะโดนได้เฮ้ยมันเป็นเฟรนช์ฟราย มันเหมือนเป็นเฟรนช์ฟรายอ่ะ อาจจะเฟรนช์ฟรายก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราเริ่มไปถึงจุดหมายแล้วเย้ จะได้จบคลิปแล้ว ตอนนี้นะคะเราจะแบบรีบรีบรีบนะคะตอนนี้ไอ้น่าพยายามรีบที่สุดแล้วว้ายเดี๋ยว game เดี๋ยวอันนี้มันจะยาวเกินนะคะ นี่ นี่ เย่ ดืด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  ตืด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 ฮ่าฮ่า ตอนแรกฉันจะมาจบแค่ตรงนู้นนะคะแต่ว่าเราจะมาจบตรงนี้เลย ตอนนี้นะคะ มา จะเสร็จแล้ว You and me is boy in a hundred mile โอ้เย่จะจบแล้ว เฮ้ย มันอุตส่าห์หายไปแล้วนะ เนี่ยมันโหลดทันได้ไงฮะ โห โหลดทันได้ไง โห จะใกล้ถึงแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงแล้วตอนนี้ใช่ใช่ไหมใช่ไหม เย้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิป หน้านะคะบ๊ายบาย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 นะคะ บ๊ายบาย